สวัสดีครับ กระผม adisorn piengkes พบกับท่านตอนเช้าๆ ของวันที่ 7 สิงหา 2563 คุยกับอดิศร ตรงไปตรงมาครับ แม่ควันหลงจากผู้บัญชาการทหารบก ออกมาพูดว่าโควิดรักษาหาย แต่ชังชาติรักษาไม่หาย เป็นฟืนเป็นไฟครับสังคมออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ผู้บัญชาการทหารบกคนนี้อย่างรุนแรง รวมทั้งรายการคุยกับอดิศรด้วย เมื่อวานนี้ครับ คนใกล้ชิดของผู้บัญชาการทหารบก ออกมา คล้ายๆว่ามาเป็นแหล่งข่าวมาให้สัมภาษณ์ บอกว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใคร ไม่น่าจะร้อนตัว <laughs> บ่ได้เอ่ยชื่อถึงไผไปร้อนตัวให้หยัง ถ้าแปลเป็นภาษาอีสานบ้านผม มันไม่ร้อนตัวหรอกครับ ท่านผบ.ทบ.แต่มันร้อนตีน มันคันตีนว่ะ หนึ่งคันตีนอยากจะเดินไปคุยกับท่าน ว่าท่านพูดอย่างนี้ได้อย่างไร ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบก รับผิดชอบกองทัพ รับผิดชอบความมั่นคงของชาติบ้านเมือง มาเปรียบมาเปรย บอกว่าชังชาติรักษาไม่หาย ผมก็พูดว่าชาติคือประชาชน ชาติไม่ใช่พลเอก อภิรัชต์คงสมพงษ์ ชาติไม่ใช่พวก คุณทั้งหลายที่เสวยอำนาจเป็นข้าราชการระดับสูงกินเงินเดือนมหาศาล กลุ่มความลับกลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มการเคลื่อนไหวของประเทศชาติ ไม่มีใครชังชาติครับ 100% คนที่มีสัญชาติไทยเชื้อชาติไทย ไม่มีใครชังชาติเขารักผืนแผ่นดินคุณอย่าผูกขาด คุณอย่าผูกขาด ผมอยากถามผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวานผมก็ถามไปแล้ว รักชาติจริงถามหน่อย คุณพ่อของคุณนี่พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ขออนุญาตเอ่ยนาม ทำรัฐประหารรสช.โค่นพลเอกชาติชายชุนหวัน ถึงแก่อสัญกรรมไปนะครับถ้าเมียหลวงเมียน้อยไม่ฟ้องกันไม่รู้หรอกว่าพ่อของคุณมีทรัพย์สินสลิงคารถึง 4,000 ล้าน ตอบหน่อย อันนี้ชังชาติหรือเปล่า ผมเลยร้อนตีนอยากไปคุยกับคุณ แต่ร้อนตีนประการที่สองคือว่าถ้าอยู่ใกล้ๆก็เป็นมวยไทยแล้วครับ ปากไม่ดี ผมก็แปลกใจครับสังคมประเทศไทยเนี่ย ให้ความสำคัญอะไรกันนักหนากับผู้บัญชาการทหารบก เปรียบเทียบตำแหน่งก็คืออธิบดีกรมหนึ่งเท่านั้นเอง เทียบเท่าอธิบดีกรมชลประทานกรมการปกครอง กรมต่างๆของกระทรวงทบวงกรมเท่านั้นแหละครับแต่ว่าผบ.ทบ.เนี่ยทำไมมันใหญ่โตนักหนา คนให้ความสำคัญ มากที่สุด อ๋อ เพราะตำแหน่งนี้มันยึดอำนาจได้ไง บรรพบุรุษของพวกคุณนี่พอเรียนหรือว่าพอมีตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบอกว่า <laughs> วันนี้ ถึงจังหวะของกูกูจะต้อง ปฏิวัติรัฐประหารเพราะว่ารุ่นพี่มันรวยนี่ จอมพลถนอมจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ร่ำรวยมหาศาลไหมครับทำรัฐประหาร ถูกยึดทรัพย์ไหมล่ะครับ ผมก็อยาก ถามคุณ อภิรัชต์คงสมพงษ์ครับเมื่อท่านเกษียณอายุแล้ว ผมขออนุญาตที่จะเป็นเจ้าภาพท่านนะครับที่จะตรวจสอบทรัพย์สินให้ปปช.หรือองค์กรอื่นใด การฟอกเงินหรือเปล่าหลังเกษียณครับหลังการขายแล้วค่อยเจอกัน นะ มันไม่ร้อนตัวหรอกแดงเอ้ยมันร้อนตีน ป่ากันอยู่ดีๆจะเกษียณอายุราชการอยู่แล้วใกล้เข้ามาแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วยังไม่รู้อีโหนอีเหน่อีก ครับท่านผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งผมอยากคุยให้ท่านผู้ชมได้ฟัง เพราะว่าพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเศรษฐกิจพลิกฟื้นดีขึ้นมาตั้งแต่ปี 2557 ตั้งแต่ท่านยึดอำนาจครับ ผมเลยบอกขณะที่ปราศัยหรือบรรยายเนี่ยปาฐกถานี่ไม่สบายหรือเปล่า เศรษฐกิจมันดีไม่ดีเนี่ยคุณอย่าโกหกสิชาวบ้านเขารู้หมด ยึดอำนาจมามันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว มันไปไม่ได้อยู่แล้วมันจะอดจะตายอยู่แล้วยังมีปากบอกว่าเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจดีแต่พวกคุณนั่นแหละที่ดิน ตาบอดขึ้นมาถึง600 ล้านเนี่ยที่ดินของพ่อใครก็ไม่รู้ พูดผิดพูดใหม่ได้นะเดี๋ยวรัฐมนตรีครับ เขาไม่เอาพวกคุณแล้วเขานักศึกษาเขาบอกว่าประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปสาเหตุหลักคือคุณแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้อย่าโกหกประชาชนอีกครับ ฝากไว้แค่นี้แล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ